ข้อความจากสภาอาร์คทูเรียน จดจำสองสิ่งนี้และเป็นตัวของตัวเองในมิติที่ 5 ของคุณ สภาอาร์คทูเรียนมิติที่ 9 จัดทำโดยแดเนียล สแครนตัน ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรากำลังรอคอยว่ามนุษยชาติจะเลือกอะไรต่อไป เป็นหนทางในการมารวมตัวกัน และเร่งการตื่นตัวทั่วโลกให้มากขึ้น สำหรับพวกคุณที่ตื่นตัวแล้ว คุณจำเป็นต้องเห็นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลก ในฐานะการร่วมสร้างสรรค์ ที่มีจุดประสงค์ เพื่อให้ผู้คนมารวมตัวกันมากขึ้น เพื่อยอมรับว่าพวกคุณทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันในฐานะเผ่าพันธุ์มนุษย์ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณที่จะเห็นทุกสิ่งผ่านเลนนั้น แทนที่จะเป็นวิธีที่ผู้เฒ่าหน้าใหม่จำนวนมากมองเห็นสิ่งต่างๆในตอนนี้ ซึ่งก็คือเหตุการณ์นี้เป็นอีกหนึ่งความพยายามของกลุ่มพันธมิตรที่จะขัดขวางเรา คุณเห็นความแตกต่างหรือไม่ ในสถานการณ์หนึ่ง คุณคือผู้ร่วมสร้างที่ทรงพลัง และในอีกสถานการณ์หนึ่ง คุณคือเหยื่อ คุณสามารถเลือกในระดับมหภาค และระดับจุลภาคได้เช่นกัน กล่าวอีกนัยหนึ่ง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณกับเพื่อน ครอบครัว เพื่อนร่วมงาน เพื่อนบ้าน คนรัก สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้น เพราะคุณเป็นเหยื่อของความบอบช้ำทางจิตใจของผู้อื่น หรือการหลงตัวเอง หรืออะไรก็ตามที่คุณต้องการเรียกมัน เมื่อคุณสัมผัสบางสิ่งบางอย่างในระดับส่วนตัว คุณยังต้องมองว่าสิ่งนั้นเป็นการร่วมสร้างสรรค์ที่มีจุดมุ่งหมาย เพื่อช่วยให้คุณตื่นขึ้นสู่ความจริงว่าคุณเป็นใคร ในฐานะความรักที่ไม่มีเงื่อนไข แน่นอนว่ารายละเอียดเกี่ยวกับวิธีดังกล่าวในทุกสถานการณ์ของประสบการณ์ชีวิตของคุณ เป็นส่วนที่ยุ่งยาก มันง่ายสำหรับเราที่จะพูด มันยากสำหรับคุณที่จะประกาศใช้ และนั่นคือเหตุผลที่เราอยู่ที่นี่เพื่อคุณ เพื่อรับประสบการณ์ระยะยาวของการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของคุณ เราจะไม่เพียงแค่บอกคุณถึงสิ่งที่คนอื่นบอกคุณในอดีต ซึ่งก็คือคุณเป็นหนึ่งเดียวกัน และคุณคือแหล่งพลังงาน และความรักที่ไม่มีเงื่อนไข จากนั้นปล่อยให้คุณคิดหาส่วนที่เหลือด้วยตัวเอง เราต้องการบอกคุณถึงวิธีการเปลี่ยนการรับรู้ต่อความเป็นจริงของคุณให้มากที่สุด เท่าที่คุณสามารถรู้ความจริงนั้นได้อย่างมองเห็น และคุณสามารถพูด คิด และกระทำตามนั้นได้ ดังนั้น สิ่งแรกที่คุณต้องทำ เมื่อเป็นเรื่องของโลกกว้าง และเมื่อเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวของคุณ คือยอมรับทุกสิ่งตามที่มันเป็นอย่างที่มันเป็น และรับทราบว่านี่คือสิ่งที่คุณสร้างขึ้น ถัดไป คุณต้องเต็มใจที่จะสังเกตเห็น เมื่อคุณกลับต่อต้านมัน ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม และปล่อยวาง อย่าดำเนินไปตามความคิดที่ทำให้คุณรู้สึกตัวเอง มีเหตุผลในการต่อต้าน ให้ฝึกปล่อยวางให้มากขึ้นแทน ต่อไป คุณต้องดูว่าสถานการณ์ปัจจุบันมีประโยชน์ต่อคุณอย่างไร นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณต้องคิดออกว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร คุณไม่จำเป็นต้องคลี่เส้นด้ายขนาดยักษ์ที่พันกันออก คุณเพียงแค่ต้องมองมันตามที่เป็นอยู่ และพูดว่า สิ่งนี้ต้องเป็นประโยชน์กับฉันบ้าง และฉันก็เปิดกว้างที่จะเข้าใจว่ามันทำงานอย่างไร และเมื่อคุณเปิดรับข้อมูลที่บอกคุณว่าข้อมูลดังกล่าวมีประโยชน์ต่อคุณอย่างไร คุณก็มีแนวโน้มที่จะได้รับข้อมูลนั้นมากขึ้น ท้ายที่สุดแล้ว จะต้องมีบางสิ่งที่คุณต้องการเยียวยา ให้อภัย ปลดปล่อย หรือมีความเห็นอกเห็นใจในสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ เมื่อคุณไปสถานที่นั้น คุณจะต้องเลือกที่จะอยู่เหนือสิ่งเล็กๆน้อยๆของอัตตา และเป็นแหล่งพลังงานของตนเอง ทั้งทางความคิด คำพูด และการกระทำ เมื่อคุณทำเช่นนั้น คุณจะรู้สึกโล่งใจ เพราะคุณจะได้อยู่เหนือระดับจิตสำนึกที่หลายๆคนทำไปตลอดชีวิต คุณจะรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งมากขึ้น คุณจะรู้สึกเชื่อมโยงกับคนอื่นๆในจักรวาล และกับพระผู้สร้างมากขึ้น แล้วคุณจะสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขตลอดไป เพราะไม่มีอะไรจะทำให้คุณตกต่ำได้ แต่ต้องอาศัยด้วยการฝึกฝน ต้องใช้ความพยายามร่วมกัน และต้องมีการเตือนใจ และนั่นคือสิ่งที่เราทำเพื่อคุณด้วยข้อความเหล่านี้ที่ส่งเกือบทุกวัน เราเตือนคุณว่าความรักคือทั้งหมดที่มีอยู่ และทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงภาพลวงตา แล้วเราขอเตือนคุณว่าคุณคือแหล่งพลังงานที่แสร้งทำเป็นมนุษย์ และเมื่อคุณระลึกได้ มันก็กลายเป็นเรื่องง่าย ที่จะเป็นมิติที่5ที่คุณตั้งใจจะเป็นในช่วงชีวิตนี้ เราคือสภาอาร์คทูเรียน และเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ แปลโดยบูสเดย์ อ่านโดย Wan freedom life ขอบคุณค่ะ